เสริมหน้าอกผิวทรายแล้วทำให้เกิดมะเร็งจริงไหม แล้วถ้าผิวเรียบจะไม่เป็นมะเร็งจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้หมอตอบเลยนะครับว่ายังสรุปไม่ได้นะ เพราะว่าการเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบริเวณหน้าอกนะครับ หลังจากที่เราเสริมหน้าอกไปแล้วเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้นะ มันยังไม่ได้สรุปนะว่าการเสริมซิลิโคนชนิดไหน ผิวทรายหรือผิวเรียบทำให้เกิดแบบตรงๆนะครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนไข้ที่เป็นมะเร็งชนิดนี้ หลักพันกว่า เสริมมา เยอะมากหลายล้านหลายล้านคู่นะฮะแต่มีคนเป็นมะเร็งชนิดนี้ ประมาณหลักพันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่อะเกือบทั้งหมดเลยนะฮะเป็นซิลิโคนผิวทรายทั้งหมด แต่ซิลิโคนผิวเรียบยังไม่มีรายงานว่าเสริมไปแล้วจะทำให้เกิด มะเร็งน้ำเหลืองชนิดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ถ้าใครที่กลัวมะเร็งตัวนี้จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนไปใช้ผิวเรียบในการเสริมหน้าอกก่อนนะครับ ส่วนผิวทราย ยี่ห้อที่มีปัญหา ยี่ห้อที่ทำให้เกิดมะเร็งชนิดนี้มากที่สุดได้ถอนออกจากตลาดไปแล้วณปัจจุบันไม่มีที่ไหนใช้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เพราะงั้น คำตอบก็คือว่าผิวเรียบจะไม่ทำให้เกิดมะเร็งแบบนี้ไหมณตอนนี้บอกว่าใช่ แต่อนาคตยังสรุปไม่ได้แน่ชัดนะครับ ว่าอนาคตมันจะมีคนไข้ที่เป็นมะเร็งตัวนี้ แล้วเสริมผิวเรียบเข้าไปหรือเปล่า ข้อมูลตัวนี้ยังมีจำกัด มะเร็งตัวนี้ยังถือว่าใหม่อยู่นะครับ เพราะงั้น ถ้าใครไม่สบายใจในการเสริมหน้าอกให้ใช้ผิวเรียบนะ